นี่นะครับ วันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ เจ้าโชคนะครับ เก็บเชลยได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ แต้มที่ 38 ของเจ้าโชคนะครับ เจ้าโชคนี่มือหนึ่งของค่ายนะครับ อันดับหนึ่งเลยนะครับ โอเคครับ